ตำนานพระแก้วมรกตแสงแก้ว แห่งพุทธบารมี ในการครั้งหนึ่ง ที่โลกยังเต็มไปด้วยความวุ่นวายและความทุกข์ของมนุษย์ ผู้คนต่างหลงไหลในอำนาจ ละเลยศีลธรรม และลืมคำสอนของพระพุทธองค์ อาณาจักรทั้งหลาย รบพุ่งแย่งชิงกันไม่หยุดหย่อน ความโลภ ความโกรธ และความหลง บดบังปัญญาจนแทบมองไม่เห็นแสงแห่งธรรม ทว่ากลางคืนหนึ่ง ซึ่งเป็นคืนที่เงียบสนิทที่สุดในรอบหลายร้อยปี กลางฟากฟ้าก็เกิดแสงสีเขียวสุกสว่างขึ้นอย่างไร้ที่มา แสงนั้นมิใช่ดาวมิใช่ฟ้าแลบ และมิใช่แสงจากสิ่งใดในโลกมนุษย์ หากแต่เป็นแสงแห่งพุทธบารมีที่สะท้อนจากภพอันละเอียดลึกลงไปในห้วงจักรวาล แสงสีเขียวเรืองรองพุ่งลงจากท้องฟ้าสู่ยอดเขาหิมพานต์ด้านเหนือสุด บริเวณที่ไม่เคยมีมนุษย์คนใดกล้าเหยียบย่างขึ้นไป แสงนั้นซึมซับลงในถ้ำศักดิ์สิทธิ์ ชื่อถ้ำวิสุทธิเรืองภพ ซึ่งเป็นถ้ำที่เทพ ผู้เฝ้าโลกทั้งสามมารอคอยการถือกำเนิดของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแสนนาน เมื่อแสงสีเขียวสาดกระจายไปทั่วถ้ำศิลาและผนังถ้ำทั้งหมด เปล่งประกายราวกับถูกแต่งแต้มด้วยมรกต มวลอากาศบริสุทธิ์พัดวนดั่งลมหายใจแห่งธรรมะ เหล่าเทพพยดาและพญานาคผู้คุ้มครองภูเขาหิมพานต์ต่างก้มกราบด้วยความนอบน้อม พญานาคินีนามว่า วดีนาคราธิดา ผู้มีเกล็ดสีเขียวอย่างมรกตส่องประกายประดุจหิมะกลางคืน ผุดขึ้นจากแอ่งน้ำลึก นางขดลำตัวอย่างเคารพและกล่าวขึ้นว่า แสงนี้คือสัญญาณแห่งพุทธบารมี ถึงเวลาที่คำทำนายจะเป็นจริง องค์พระแก้วจะถือกำเนิดขึ้นมาเพื่อตั้งมั่น ให้โลกมนุษย์ได้เห็นแสงแห่งธรรมอีกครั้ง ทันใดนั้น ภายในกลางถ้ำก็เกิดแสงที่สว่างกว่าดวงดาวนับพันรวมกัน เสียงคล้ายเสียงสวดมนต์ของเหล่าเทพดังกังวานคลอไปกับแสงสีเขียว ที่ก่อตัวรวมกันเป็นแท่งแก้วมณีสีเขียวใส งดงามและบริสุทธิ์เกินกว่าจินตนาการของมนุษย์ใด ๆ แท่งแก้วมณีนั้นค่อยๆ หล่อหลอมรวมกันเป็นรูปทรงของพระพุทธรูปปางสมาธิ นั่งขัดสมาธิราบ พระพักตร์อ่อนโยนนิ่งสงบ ใครก็ตามที่มองเห็นล้วนรู้ทันทีว่า พลังอันศักดิ์สิทธิ์นี้เป็นผลแห่งบารมีของพระพุทธเจ้าหลายพระองค์รวมกัน เมื่อแสงน้อยลง พระพุทธรูปแก้วสีมรกตก็ปรากฏขึ้นอย่างสมบูรณ์งดงาม ไม่มีตำหนิแม้แต่น้อย พญานาคินีน้ำตาคลอด้วยความปีติ องค์พระได้ถือกำเนิดแล้ว บารมีของพระองค์จะปกป้องสรรพสัตว์ผู้ศรัทธา เทพปัญญาผู้เฝ้าถ้ำเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า ถึงเวลาต้องนำองค์พระเข้าสู่โลกมนุษย์ เมื่อโลกมนุษย์ตกอยู่ในความหลงผิด ก็ต้องการสิ่งยึดเหนี่ยวที่จะเตือนสติ เพื่อให้ผู้คนกลับมาสู่ทางแห่งธรรมอีกครั้ง ผู้ใดได้เห็นจะเกิดปัญญา ผู้ใดบูชาจะเกิดบุญ ผู้ใดศรัทธาจะพบความสงบ
พญานาควดีรับคำและให้สัตย์สาบานว่าจะคุ้มครององค์พระจนกว่าเวลาจะสุกงอม จึงแผ่พลังนาคบารมี แล้วเคลื่อนองค์พระจากถ้ำวิสุทธิ์เรืองภพลงสู่โลกมนุษย์ ผ่านสายน้ำอันลึกลับแห่งหิมพานต์ การเดินทางผ่านโลกบาดาลนั้นสงบนิ่ง แต่งดงามราวกับความฝัน น้ำใสราวกับกระจุกสะท้อนแสงแก้วสีเขียวให้เหล่านาคทั้งหลายเห็นเป็นสัญญาณแห่งมงคล เมื่อถึงเมืองนาคนคร องค์พระแก้วมรกตก็ส่องสว่างไปทั่วอาณาจักรใต้น้ำ ราวกับคืนวันเพ็ญตลอดกาล เหล่านาคต่างหมอบกราบด้วยความศรัทธา พญานาควดีกล่าวต่อหน้าเหล่านาคทั้งเมืองว่า นี่คือองค์พระผู้จะคุ้มครองโลกมนุษย์ในยุคเสื่อม ผู้ใดทำกุศล ยอมเข้าถึงบารมีนี้ ผู้ใดละความชั่วได้ ยอมได้พบแสงสีเขียวแห่งธรรม แต่เมื่อเวลาผ่านไปไม่นาน โลกมนุษย์เริ่มเปลี่ยนไปอย่างรุนแรง สงครามระหว่างอาณาจักรต่างๆ ทำให้ผู้คนตกอยู่ในความทุกข์ยาก เหล่าเจ้าเมืองที่หลงไหลอำนาจ เริ่มเสาะหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อครอบครองเอาไว้เสริมบารมี จนลือกันไปทั่วว่า มีพุทธรูปแก้วสีเขียว ซ่อนอยู่ณสถานที่ลึกลับบางแห่ง พอขาผ่านป่าหน้าดงได้เห็นประกายสีเขียว ไหวๆในน้ำ แล้วนำไปเล่าให้เจ้าเมืองชื่อเจ้าสักราฟัง ผู้ปกครองผู้ทะเยอทะยานผู้นี้มีนิสัยปรารถนาอำนาจมากกว่าสิ่งอื่นใด เขาพูดขึ้นว่า แม้แต่เทวะก็ต้องยอมสยบต่ออำนาจของข้า เมื่อได้ของศักดิ์สิทธิ์นี้มา อาณาจักรทั้งหลายจะต้องมาอ้อนวอนต่อข้า ความคิดอันมืดมนนี้แผ่ซ่านไปทั่วบริวาร เขาส่งนักล่าผู้ชำนาญไปตามแม่น้ำลึก หวังจะหาที่อยู่ของเหล่านาค แต่ด้วยบุญขององค์พระ แสงแก้วทำให้ฝูงสัตว์น้ำพัดพาเจ้าพรานไปผิดทางทุกครั้ง พญานาควดีเห็นว่ามนุษย์เริ่มมีกรรมหนักอันก่อกวนความสงบ เธอจึงตัดสินใจนำองค์พระขึ้นสู่โลกมนุษย์ เพื่อซ่อนณสถานที่ที่บริสุทธิ์กว่าบาดาล นางลอยขึ้นเหนือผิวน้ำในคืนที่เงียบงัน และพบวัดร้างเก่าในป่าลึก วิหารที่เต็มไปด้วยเถาวัลย์แต่ภายในวัดกลับมีพระชรารูปหนึ่ง นั่งภาวนาอย่างมั่นคง พระชรานามว่า พระปัญญาเถระ เป็นผู้ทรงศีลและมีจิตใจสงบนิ่ง รู้ถึงสิ่งเหนือธรรมได้ด้วยสติของท่าน เมื่อเห็นแสงสีเขียวส่องจากป่า พระเถระเดินออกมาช้าๆ จนพบพญานาควดีอัญเชิญองค์พระวางไว้บนแท่นหิน พระเถระกราบลึกและกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่า ข้าแต่ท่านผู้เป็นเทพแห่งบาดาล ของนี้เกินกว่ามนุษย์จะคู่ควร แต่หากเพื่อคุ้มครองพระศาสนา ข้าพเจ้าจักรักษาไว้จนหมดลมหายใจ พญานาควดีจ้องมองพระเถระด้วยดวงตาสีเขียวที่ส่องประกาย โลกมนุษย์ยังไม่พร้อมจะเห็นบารมีขององค์พระ อาตมาภาพจึงขอฝากองค์นี้ให้ท่านคุ้มครอง จนกว่าการจะนำผู้มีบุญคู่ควร มารับถายสืบพระพุทธศาสนาต่อในแผ่นดินใหญ่ หลังฝากฝังเสร็จนางก็กลับสู่บาดาล ทิ้งไว้เพียงความสงบลี้ลับในวัดร้าง พระเถระเก็บองค์พระไว้ด้วยความเคารพสูงสุด ทำความสะอาดวิหาร และสร้างแท่นไม้เรียบง่าย ให้เป็นที่ประดิษฐาน แม้ไม่มีทองคำหรืออัญมณี แต่รัศมีขององค์พระก็ส่องสว่างทั้งยามกลางคืนและกลางวัน เมื่อปีผ่านไป หมู่บ้านใกล้เคียงก็เริ่มเห็นแสงสีเขียวหลอดออกจากป่าลึก จึงเกิดความสงสัย จนตามเข้าไปดูและพบวัดร้างอันมีพระแก้วมรกตอยู่ภายใน ผู้คนต่างเกิดความปิติอย่างล้นหลาม พากันทำบุญ ปลูกต้นไม้ บูรณะวัดที่ทรุดโทรมให้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง หมู่บ้านที่เคยกันดารกลับอุดมสมบูรณ์ด้วยฝนฟ้าอันร่มเย็น น้ำในบ่อน้ำใสสะอาด ฝูงสัตว์ออกลูกดก ผู้คนมีความสามัคคีและเมตตาต่อกัน
แต่ความรุ่งเรืองนี้ก็ส่งข่าวไปถึงเจ้าเมืองสักราผู้โลภ เขาพาทหารมาล้อมหมู่บ้านเพื่อยึดองค์พระมาครอบครอง พระเถระออกมาต้อนรับด้วยความสงบ และกล่าวว่า ของนี้มิใช่สมบัติของใคร แม้แต่ผู้ครองอาณาจักร หากเป็นสมบัติแห่งธรรมะ ผู้ใดเลื่อมใสย่อมได้บุญ ผู้ใดครอบครองด้วยโลภะย่อมมีโทษ เจ้าเมืองหัวเราะเย็น และพูดด้วยเสียงเย่อหยิ่งว่า ถึงธรรมจะสูงเพียงใด แต่ผู้ที่ครองโลกคือผู้มีอำนาจ ข้าจะนำองค์นี้ไปเพื่อความรุ่งเรืองของเมืองข้า แต่ในขณะที่เขาจะก้าวเข้าสู่วิหาร ท้องฟ้าที่สดใสกลับกลายเป็นมืดครึ้มทันใด ฟ้าผ่าลงมากลางลานวัด เสียงดังก้องจนทหารล้มกลิ้งกันหลายทน ลมพัดแรงจนต้นไม้โค่นล้ม เจ้าเมืองสักราใบหน้าซีดเซียวด้วยความหวาดหวั่น เขาพูดเสียงสั่นว่า นี่มัน พุทธบารมี ด้วยหวาดกลัว เขาจึงสั่งทหารถอยกลับ ไม่กล้าแตะต้ององค์พระอีกเลย นับแต่นั้น เรื่องราวความศักดิ์สิทธิ์ของพระแก้วมรกตก็แพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็ว หลายสิบปีต่อมา พระอาจารย์ผู้ทรงศีลแห่งล้านนา นามว่า พระอโนชาเถระ มีนิมิตเห็นแสงสีเขียวเหนือป่าลึก ท่านจึงออกเดินทางตามนิมิต ผ่านภูเขาสูง ผ่านหุบเขาอันตราย จนมาถึงวัดร้างที่บูรณะขึ้นใหม่โดยชาวบ้าน และได้เห็นองค์พระแก้วเป็นครั้งแรก พระอโนชาเถระรู้ทันทีว่า องค์นี้คือสิ่งที่ธรรมะส่งมาปกป้องผู้คนในยุคเสื่อม ท่านขอรับองค์พระไปประดิษฐานณเมืองใหญ่ เพื่อเผยแผ่พระศาสนา ชาวบ้านยอมด้วยศรัทธาลึกซึ้ง ระหว่างเดินทาง องค์พระแผ่รัศมีสีเขียว ช่วยคุ้มครองคณะสงฆ์ตลอดทาง ไม่ว่าจะเป็นป่าไฟที่กำลังลามก็หยุดลง ช้างเถื่อนหมอบทำความเคารพ โจรป่าที่ตั้งใจปล้นก็ถอยกลับเมื่อเห็นแสงมรกต ทำให้การเดินทางสู่ล้านนาเต็มไปด้วยปาฏิหาริย์ เมื่อองค์พระแก้วมรกตประดิษฐานในล้านนา เมืองก็มีความรุ่งเรืองอย่างไม่เคยมีมาก่อน แต่ด้วยสงครามระหว่างอาณาจักร การเปลี่ยนแผ่นดิน การผลัดยุคสมัย องค์พระจึงถูกเคลื่อนย้ายหลายครั้ง จนกระทั่งถึงลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา และสุดท้ายได้ประดิษฐานอย่างมั่นคงในพระบรมมหาราชวัง ณ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม ในคืนหนึ่ง เมื่อทุกอย่างสงบนิ่ง เณรน้อยชื่อปัญญากำลังปัดกวาดวิหารตามหน้าที่ เขาสังเกตเห็นองค์พระแก้วมรกตส่องแสงสีเขียวอ่อนนุ่มกว่าเคย แสงนั้นไม่แสบตา แต่กลับอบอุ่นเหมือนอ้อมกอดของธรรมะ เณรปัญญาหยุดนิ่งแล้วพนมมือไหว้ พระแก้วเจ้าข้า ทำไมคืนนี้ถึงสว่างนัก ข้าพเจ้าไม่เคยเห็นเช่นนี้ ลมหายใจแห่งความสงบพัดผ่านหูของเณร คล้ายมีเสียงตอบกลับอย่างอ่อนโยนว่า ผู้ที่มีใจบริสุทธิ์ เมื่อเข้าใกล้ ย่อมทำให้แสงธรรมปรากฏ จงจำไว้ แสงของเรามิได้อยู่เพียงในแก้ว แต่สถิตอยู่ในใจผู้ที่ตั้งมั่นในศีลในธรรม เณรปัญญาน้ำตาไหล เงยหน้าแล้วกล่าวว่า ข้าพเจ้าจะรักษาศีลและความดีให้สมกับที่ได้อยู่ใกล้องค์พระ แสงสีเขียวค่อยๆลดลงจนเหลือเพียงประกายบางๆประดับองค์พระ แต่ความสงบนั้นยังคงอยู่เต็มหัวใจของเณร ปัญญาแห่งธรรมได้เกิดขึ้นแล้วในเด็กน้อยผู้ซื่อตรง และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผู้คนที่มากราบไหว้องค์พระแก้วมรกตต่างรู้สึกได้ถึงความสงบ ความมั่นใจในการทำดี และพลังเมตตาอันยิ่งใหญ่ของพระพุทธศาสนา องค์พระจึงยังคงประดิษฐานเป็นดั่งหัวใจของแผ่นดิน ส่องแสงแห่งศรัทธาให้คนรุ่นแล้วรุ่นเล่า เดินไปบนทางแห่งสติและปัญญา แม้ผ่านกาลเวลาหลายร้อยปี เรื่องราวอันศักดิ์สิทธิ์ของพระแก้วมรกตก็ยังคงถูกเล่าขาน เสมือนแสงแก้วที่ไม่เคยดับ ใครก็ตามที่ศรัทธาในความดี ย่อมสัมผัสได้ถึงแสงมรกตในหัวใจตนเอง เพราะความศักดิ์สิทธิ์แท้จริงนั้น หาได้อยู่ในวัตถุ แต่เกิดจากความบริสุทธิ์แห่งจิตที่รู้จักเมตตา รู้จักให้อภัย และรู้จักเดินตามทางที่พระพุทธองค์ทรงชี้ไว้ ตำนานพระแก้วมรกตจึงมิได้จบสิ้น หากแต่ดำรงอยู่คู่ผู้มีศรัทธาทุกคนตราบชั่วกาลนาน เป็นแสงแก้งของพุทธบารมีที่ไม่เคยมอดดับในโลกใบนี้